ตัวนี้อายุ สอง หนึ่งเดือนยี่สิบสองวันเนาะ
ครับ
ดูครับ โอ้ ใหญ่เร็วมากครับเนี่ย
โอ้
เนี่ยโอ้ เห็นความแตกต่างเลยแบบชัดๆเลยไอ้ตัวนี้หกเดือนกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
นี่หกเดือนกว่าครับผม เลี้ยงในกระชังครับสุดยอด ตัวนี้ก็จะเป็นกระชังตาห่างนะครับผม ตาห่างก็จะดีกว่าตาถี่ที่ว่า ปลาจะเจริญเติบโตได้ไวกว่านะครับเนาะ
ครับ
เจริญเติบโตได้ไวเพราะว่าอ่าน้ำกับอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับไม่อาหารกับตะกอนดินไม่ตกค้างนะครับปลาก็จะ
ครับ
สดชื่นกินอาหารได้เยอะขึ้นนะครับนี่ก็จะโตเร็วครับ ก็คือ
โตเร็วมาก
หน้าที่เหมาะเลี้ยงปลาคือหน้าอะไรครับผม
ปลานี้ หน้าร้อนครับกับหน้าฝนครับ
หน้าร้อนกับหน้าฝนเนาะ ครับหน้าที่เหมาะเลี้ยงปลาที่จะเลี้ยงง่ายโตไวก็คือหน้าร้อนกับหน้าฝนนะครับอายุ หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบ ยี่สิบสามวัน
ครับ
ครับหนึ่งเดือนยี่สิบสามวันโห สุดยอดครับเลี้ยงในกระชังครับเนี่ยครับ เลี้ยงในกระชังในบ่อนะครับเนี่ย นี่ครับน้ำไม่ไหลนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงน้ำไหลแต่เลี้ยงในกระชังครับน้ำนิ่งๆก็เลี้ยงได้ครับ นี่ สวยงามมากสุดยอด อืม คือใหญ่มากเนี่ยเลี้ยงในกระชังเลี้ยงได้นะครับผม เนี่ยเลี้ยงได้ครับในกระชัง กดเหลืองเลี้ยงง่ายครับ
ขนาดคนมายัง มาดูตอนนั้นแค่สองอาทิตย์เอง เพิ่นว่าแปลกตามากกัน
ครับ ก็จะให้
เพราะว่าวันนั้นมาเท่าเท่านิ้วก้อยเอง
ใช่ครับ
ใหญ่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 กว่านิ้วก้อยหน่อย
พอแต่ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยเย็นเนาะ
ครับ
อากาศเริ่มร้อนนิดนึงก็โอ้โหแตก เห็นความแตกต่างแบบชัดชัดเจนมาก อือหือสุดยอดสุดยอดเจ๋งมากครับ ก็ ช่วงแรกให้เป็นอาหารปลาดุกเป็นเล็กนะครับเนาะตัวนี้เนาะเดือนแรกก็คือ
ครับ
เริ่มแรกเลยเอามาลงกระชังนี้ก่อน
ครับเอามาลงไปสร้างทีก่อนครับตาทีก่อน
กระชังที ครับช่วงกระชังที
เสร็จแล้วก็
ทีปุ๊บ
เสร็จแล้วก็ค่อยตาห่าง
ครับ
ประมาณสามเดือน
สามเดือนก็จะไปกระชังตาห่างนู้น
ครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูกระชังตาห่างที่เลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ กระชังนี้ก็จะปล่อย ตัวนี้ปล่อยกี่ตัวนะครับกระชังนี้
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยตัวนะครับกระชังนี้ครับ นี่ครับก็หลังจากที่เราอนุบาลไว้ในกระชังตัวนี้เสร็จแล้ว สามเดือนเราก็จะมากระชังตัวนี้ นี่เลยครับ นี่ครับก็จะมีไส้ปลาทูขี้ปลาทูเสริมนะครับ นี่ อืมมีปลานิลด้วย ปลากา ปลาเพี้ย นี่ ไอ้ตัวนี้หกเดือนกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
นี่หกเดือนกว่าครับผม เลี้ยงในกระชังครับสุดยอด ตัวนี้ก็จะเป็นกระชังตาห่างนะครับผม ตาห่างก็จะดีกว่าตาถี่ที่ว่า ปลาจะเจริญเติบโตได้ไวกว่านะครับเนาะ
ครับ
เจริญเติบโตได้ไวเพราะว่าอ่าน้ำกับอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับไม่อาหารกับตะกอนดินไม่ตกค้างนะครับปลาก็จะ
ครับ
สดชื่นกินอาหารได้เยอะขึ้นนะครับนี่ก็จะโตเร็วครับ นี่คือปลา หกเดือนกว่าๆสุดยอดเก่งมากครับผม อืม เยอะมากเยอะมาก โอ้แรงเยอะ
แรงเยอะครับเยอะ
แรงเยอะ นี่กดเหลือง ขนาดนี้ก็ขายได้แล้วนะครับผม
ครับ
ขายที่กิโลกรัมละ
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทเนี่ยครับผม ใครอยากได้ไปประกอบอาหารก็มาได้ครับหลังสภ.ดมครับตำบลเทพรักษาครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งครับเก้าหกหกหกแปดสองหกครับ
ครับผมดาบโยนะครับผมใครอยากได้
ครับ
พันธุ์ปลากดเอ้ยลูกปลาเอ้ยปลากดเหลืองนะครับไปประกอบอาหารทำอาหารครับผมมาได้ครับผม สวยๆใหญ่ๆ
ขอด้วยนะครับ
เก่งมากครับผม เลี้ยงมากี่รุ่นแล้วนะครับผม
เลี้ยงมาหกเจ็ดรุ่นแล้วครับ
หกเจ็ดรุ่นก่อนเน้นปลากดอย่างเดียวเลย
ครับ ครับเงินปรากฏครับ
ถ้าอ่าปลากดดีกว่าปลาอื่นยังไงครับผม
ราคาดีแล้วก็อ่าเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่าย
ครับ
มีปัญหาในการเลี้ยงไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
อาหารกินเยอะเหมือนปลาดุกไหม
ไม่ครับอาหารกินน้อยกว่าปลาดุก
ไม่ กินน้อยอืมเลี้ยงง่ายอาหารไม่เปลืองอาหารนะครับก็จะนู่น
ครับ ครับ ครับ
เปิดไฟนะครับมันสปอตไลท์ครับโซลาร์เซลล์ล่อแมลงให้กินครับนี่ครับ มีแมลงเปิดไฟล่อแมลงช่วยประหยัดอ่าอาหารแล้วก็จะเสริมด้วย ขี้ปลาทูหรือไส้ปลาทู
ด้วย ด้วยขี้ปลาทูครับ
ขี้ปลาทูหรือว่าไส้ปลาทูนี้โปรตีนสูงนะครับผมเพราะว่าเป็นไส้ปลาทูปลาเป็นปลาทะเลนะครับอาหารปลานะครับเขาก็ใช้ทำจากปลาเล็กๆจากปลาทะเลแหละครับทำอาหารปลาให้ให้เราครับให้เราใช้กัน ตัวนี้ก็โปรตีนสูงครับ เอาบดหรือผสมคลุกกับรำอ่อนรำหวานก็ได้ครับผม ครับพามาดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ทุกคน ที่กำลังเลี้ยงปลาและอยากเลี้ยงปลานะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณดาบโยมากครับผมขอบคุณที่ให้ความรู้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ